มาหาน้องลิต้านะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี FC เนาะค่ะวันนี้น้องลิตามาเล่นน้ำพอดีเนาะค่ะก็พอดีมากินพิซซ่ากันมื้อนี้ก็โซเลกันละพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ อืม อืม ก็มากินพิซซ่าบ่เนี่ย
งวดที่แล้วไปบอกกันเจนุชสองหนึ่งว่าสั่นเอากดไลค์กดแชร์นะคะน้องลิตาโดนๆเพิ่นก็สิได้มาหาเทียเนาะ
ครับ
อีหลาไปบอกแม่นุชว่างไดก็ลูก
ไปบอกยายนุช
ขอดังๆเลยเด้อลูก
เออว่าจังไดมื้อนั้นแหน่ไปเห็นหรือไสสองหนึ่งหั่น
บ่ อั่น อีหล่าน่ะ
ขอดังๆเด้อ
พา พายายนุชไปหายาย
ได้ใด
ยายรัตก็ไป้โรงบาล
โอ
แล้วเห็นผี
บ้า
อยู่ตรงศาล
บ่
นั่งอยู่ตรงศาล
โอ้ เอาอัน อันนั้นคือ เห็นผีอยู่ศาล
จ้ะ
บัดนี้เลขสองหนึ่งนี่แหมหงยินยายนุชว่าไปเห็นอยู่ไสไปบอกยายนุชผู้เดียวนะเมื่อ
สองหนึ่ง
อืม
ตอนใดแม่โบ
เอาที่ยายนุชว่าแหมอีหลาใจอะไรบ่อีหลาบอกแม่นุชแหมบอกไผซั่นบอกยายรัตหรือบอกยายนุช
อีหล่าบอกยายรัตว่าสองเก้าหนึ่ง
โอ้
แต่อีหล่าบ่ได้ฝัน
บอกแม่รัฐ ว่าอีหลาไปเห็นอยู่ไส
เห็นอยู่ตรงขา อั่น วัว
อีหลาเว้าแรงดูเห็นอยู่ไสเกาะ
ขาวัว
อีหลาบ่ได้ฝันเห็น
จ้ะ
เห็นเลขอยู่ขางัว
จ้ะ แล้วมันก็เลยถูก
อีหลาไปเฮ็ดหยังเลี้ยงงัวบ่
จ้ะ แล้วอีหล่าเห็น
โอ้ก็เลยบอกย่ารัด
จ้ะ
ว่านี่บ่ได้บอกย่านุช
จ้ะ
โอ้เพิ่นมีสองย่าขออภัยแอดเว้าผิดเนาะค่ะเนาะบ่แม่นย่านุชว่าซั่นอันบอกย่ารัดว่าซั่นเดี๋ยวเจนุชมาพอดีเจนุชอีตาไปเห็นเลขสองหนึ่งอยู่ขางัวบอกผู้ใดก่อ
ขางัวยาย
โอ้ขางัวอันแม่รัดน่ะบ่
ใช่
บ่แม่นได้บอกเจ้า โอ้ยข้อยเข้าใจผิดที่สั่นขออภัยหลายๆอันย่ารัดนี่เป็นเอื้อยของเจนุช
ไม่
จ้ะ
โอ้เพิ่นเป็นพี่น้องกันบ่ได้บอกเจนุชไปบอกเอื้อยเจนุชโอ้ขออภัยหลายๆ เห็นเลขเก้าสองหนึ่ง
จ้ะ
โอ้ยอีหลาคือเห็นแม่นคือบ่มาบอกแม่โบแหน่เนาะ
แต่อีหล่าเห็นอยู่ตรงวัวอีหล่าจ้ะ
เห็นอีกบ่หรืองวดใหม่หรืองวดเก่านี่
จ้ะ งวดใหม่สองเก้าหนึ่ง แต่ของยายรัตบ่เห็น
โอ้คืองวดที่ผ่านมา
บ่ไปเห็น
บัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดต่องวดอีหลาได้ไป บอก FC เพิ่นแหน่เพิ่นท่าชมอยู่ทางบ้าน
อีหล่าเห็นแล้วยายรัตบอกว่า
เห็นอยู่ไสนี่
อยู่ตรงขาวัว
บ่อั่นงวดใหม่นี่แหมลูก
งวดใหม่
งวดนี้นี่ๆๆงวดวันที่หนึ่งนี่แหม
วันที่หนึ่ง
อืม
มักตัวใด
อีหลาไปโรงบาลน่ะ
เออ
ไปเห็นผีน่ะ
เออ ไปเห็นผี
อ๋ออั่น
เออเอา
อีหล่าเห็นผี แล้วอีหล่าน่ะเห็นผีมานั่งก้ม
ก้มอยู่ไสล่ะ
ก้มอยู่ศาล
อือ
ศาลว่าซั่นอยู่โรงบาลบ่
ศาล เออ
ศาลที่คนนั่งพักนั่นน่ะ
ศาลา
อีหลาไปโรงบาลบ่
ศาลา
โอ้อีหลาไปโรงบาลมา
อืม
ไปพ้อผี
จ้า
โอ้ยขนหัวลุกพี่น้อง อันนี้คืองวดใหม่เด้อค่ะ คือน้องแกสับสนแหน่เพราะว่างวดบ่หันนั่นเห็นอยู่ขางัวเก้าสองหนึ่งค่ะเพิ่นได้ไปบอกพี่สาวของเจนุชค่ะบัดนี้แอดก็เลยสิถามว่างวดนี้เนาะค่ะ ให้น้องต่องวดไว้ก่อนเพราะน้องลิตาเพิ่นสิบอกแล้วแม่นเนาะ
แม่น
เพิ่นไปโรงพยาบาลมาเมื่อคืนนี้แม่นบ่
แม่น
หลังเลขออกเลยเนาะเมื่อคืนเลยแม่นบ่ลูกไปมา
จ้า
ไปเฮ็ดหยังก็โรงพยาบาล
ไปหายาย
ยายบ่สำบาย
จ้า
โอ้ไปพ้อยายบ่บัดนี้
พ้อจ้า
โอ้อีเลยไปเห็นผี
จ้า อีหล่าเห็นคนเดียวบ่มีผู้ใดอยู่
โอ้
มีแต่คน
เห็นผู้เดียว
เป็นเขาเจ้า แต่เขาเจ้าบ่เห็น
อือ แม่นบ่เป็นคนมีเซนส์เนาะ
อืม
เด็กน้อยมีเซนส์เด็กน้อยเห็นผู้เดียว
บ้านนี้ผู้หญิงผู้ชาย
ถ้าอีหล่าเบิ่งมันเป็นผู้หญิงนั่งก้มอยู่
อือ
มันนั่งแบบใดลูกเฮ็ดให้เบิ่ง
ผมยาวยาว มันเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
โอ้ย
ผมมัน
ผมยาวส่ำใด
เท่านี้
อุ้ยตบเข่าผีเลยบ่นั่งจั่งซี้เลยบ่
อยู่โรงบาล
จ้า
โอ้ยขนคิงลุกเนาะ เจนุชไปบ่เห็นบ่เมื่อวาน
บ่
บ่เห็น
บ่เห็นหยัง
บัดนี้ผีมันว่าจั่งใดลูก
มันแค่ อั่น ร้องคือ อั่น คนป่วย คืออั่น
ร้องจั่งใด
คือแบบว่า จั่งซี้
อืมสิบ่
คือแบบว่า อั่น คนป่วยแล้วมัน มันเว้าบ่ค่อยได้
อืมอีหลาเลยขอเลขเขาบ่
จ้า
อีหลาเห็นแต่ว่าอีหลาคิดว่าเป็นคนบ่หรือจั่งใดจั่งกล้าขอเลขเขา
บ่ได้ขอเขาแค่ชูนิ้ว
สู้แบบใดลูก
ชูนิ้ว เขาชูให้ตัวใด
เขา
เอายกเบิ่งดูเขาเฮ็ด
เขาเฮ็ด เขา
ยก
แบบใด
เฮ็ดจั่งซี้
แบบใด
ยกสูงสูงแหน่มันบ่เห็นแหม FC เออยกสูงสูง
เฮ็ดจั่งซี้ หนึ่ง
เอายกขึ้นอีกโอ้ยกแบบนี้
ยกแบบนี้
หนึ่งแล้วก็สาม หก
โอ้
หนึ่งสามหก
อ๋อเพิ่นยกแบบนี้แล้วบอกว่าหนึ่งสามหก
จ้า
ผีผู้หญิงอ่ะ
จ้า
โอ้ยขนคิงลุกเพิ่นเป็นเส้น อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
แม่น
คือเด็กน้อยเห็นผู้ใหญ่อาจสิบ่เห็นคือเพิ่นเนาะ
แม่นแม่นแม่นอยู่
ก็ตามประสาเด็กน้อยเนาะค่ะ พี่น้องเพิ่นไปเยี่ยมยายยายเพิ่นเข้าโรงบาลแม่นบ่เมื่อคืนนี้เพิ่นก็เลยพ้ออยู่ศาลศาลอยู่หน้าโรงบาลบ่เจนุช
แม่น แม่นหม้องคนนั่งหลายหลายล่ะ
เบิกทรัพย์ก็บ่ทันได้ไป
หม้องคนนั่งหลายหลายล่ะแม่น
แม่นบ่ ศาลหรือศาลาคือว่าคนนั่งหลาย
คล้ายๆหม้องหั้นล่ะหม้องคนนั่งหั้นล่ะหม้องหั้นล่ะแต่สิเว้าบ่ถูก
อืม แกสิเว้าบ่ถูกกันบ่
แม่น หม้องหั้นล่ะ อั่นนั่งคนคือว่าคนตายหลายเนาะในโรงบาลเนาะมันต้องเห็นอยู่แล้ว
อืมตัวใดก่อแม่บ่ลืมนะตัวใดก่อ
เด็กน้อยมีเด็กน้อย
หนึ่ สามหก
อืมหนึ่งสามหก
มันมาตัวเก่าตัวนี้ยาย
เอ้ายังว่า
แต่ว่าอีหลาบ่ได้ฝัน
จ้ะ อีหลี
เมื่อคืนฝันบ่อันนี้มา
มื้อคืนบ่จ้ะ
อันนี้ผีผีเลขออก
อืมกลับหัวให้เพิ่นก่อน
โอ้แปลกเนาะ
หอดบ้องอืมต้องกลับหัวกลับหางหนึ่งสามหกกับขยายก็สินี่บ่สามหกก็ออกแล้วมันสิมาอีกบ่น้อ
แปลกอีหลีเลย สามเก้าบ่สาม
ลองเบิ่งเนาะหามันมา
แม่น แม่น
ตามแกบอกหั้นล่ะเนาะแล้วก็สิบหก
ถูกแล้ว สิบสาม
สิบเก้าเนาะตาเนาะ
เออ
จ้ะ
อืมตอนนี้แล้วเนาะลูก
จ้ะ
บัดนี้เอาอีหลาเขียนเด็กสองตัวล่างบัดนี้ เขียนใส่นี่เนี่ยอีหลามักตัวใดอืมให้อีหลาเพิ่นมีเส้นเพิ่นเฮ็ดให้เนาะอัน
อืม
ยายก็เลยซื้อนำเพิ่นซะว่าติเพิ่นบอกยาย
แม่น
เอาบ่ได้บอกเจนุช
เอ้า
ของเจนุชมันเข้า63เนาะเออ
ใช่
เออบาทนี้คือบ่หนีตัวนี้เนาะบาทนี้ อันนี้อีหลาเขียนให้เด้อสองตัวล่าง
หกศูนย์
เก้าศูนย์สิปีนหัวให้คือหกศูนย์อ่าอีหลาเรียนอยู่ชั้นใดแล้ว
ป. สามจ้ะ
ค่ะ เรียนอยู่ปสามค่ะ FC กะให้กำลังใจน้องเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดติดตามกด Subscribe ให้น้องดีต้านะคะ บาดนี้ยามไปโรงเรียนก็ได้ขี่บ่จักรยานแม่คือเบิกทรัพย์ให้จักรยานเพิ่นไปคันหนึ่งเพิ่นอยากไปเที่ยวโรงเรียนเนาะค่ะเนาะอ่าให้กำลังใจน้องน้องก็ทางบ้านก็อยากลำบากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องดีต้านะคะ หรือว่าผู้ใดมีโชคมีลาภอยากให้ค่าขนมน้องก็จะทักเข้ามาได้เนาะค่ะเนาะคืออีหลาอยากได้หยัง
ได้เงินจ้ะ
อยากได้เงินไปไปโรงเรียนบ่
จ้ะ
อืมเดี๋ยวแม่โบสิให้เงิน ไปซื้อนมเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อาจะให้ตังค์ไปซื้อขนมนะคะ วันนี้ก็ได้แนวกินให้น้องดีตามื้อนี้ก็มา กินข้าวนำอยู่นำเนาะมื้อนี้ถือว่าโชคดี คือปกติก็สิบ่ค่อยมาเนาะเจนุชค่ะ เอาจั่งใดแม่โบก็ขอบคุณน้องดีต้าค่ะ ให้โชคให้หมานสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ เดี๋ยวอันแม่โบสิให้เงินกันอืมไปบัดนี้ เดี๋ยวจะพาเบิ่งเลขน้องดีต้าเพิ่นมีเซนส์เนาะค่ะ ไปเบิ่งใกล้ๆเอา ผิดพลาดประการใดก็ขออภัย FC เพราะว่าบอกกับน้องลิตาก็ใช้ความสามารถในจักหน่อยลางเที่ยน้องก็เว้าบ่ถูกหลงๆลืมๆเนาะค่ะเนาะ คือผีอยู่อยู่ศาลแต่ว่าอยู่หั้นเจนุชก็เคยเห็นแม่นบ่
โอ้ยบ่ธรรมดาเด้อ
เป็นหม้องนั่งคนนั่งหลายๆแม่นบ่เป็นศาลาบ่
แม่นเป็นแปลเป็นศาลา
โอ้ เป็นศาลา
พูดถึง
แสดงว่าน้องเห็นอยู่ศาลาเดะนี่เนาะ
แม่น
เพิ่นสิเอิ้นว่าศาลเนาะเพิ่นสิเห็นเป็นสามเหลี่ยม
ใช่ มันเป็นสามเหลี่ยม
ค่ะ อันนี้น้องมีเส้นน้องลิต้านะคะ
คน
ใช้วิจารณญาณในการรับชม สอบจังตามค่ะ แนวทางมีความเสี่ยงขันบ่มากะพานเด้อค่ะ ให้กำลังใจน้องลิต้าได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะ ค่ะมีโชคมีลาภค่ะ อยากมาเยี่ยมหรือมาหาน้องลิต้าก็ได้นะคะ ค่ะ เป็นหลานเจนุชนี่แหละค่ะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์น้ำแน่เนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางแคปไว้จดไว้นะคะ เห็นหงบ่เนาะค่ะค่ะเอาก็สิบ่ได้จี้ดนปานใดเนาะจ้าเนาะค่ะดูทันอยู่นะคะ